คุณผู้ชมครับไปดูโครงการดีๆกันนะครับโครงการอบรมวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมตามรอยพระราชาครับเขามีการนำวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมรุ่นที่2ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครนายกนะครับเพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับมูลนิธิธรรมดีจัดโครงการพัฒนากระบวนการให้ความรู้ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อส่งเสริมพัฒนาศักยภาพวิทยากรและปราชญ์ชาวบ้านในแหล่งเรียนรู้โครงการพระราชดำริรวมทั้งผู้บริหารองค์กรภาคีต่างๆจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่สนใจบูรณาการพัฒนานวัตกรรมศาสตร์พระราชาจาก9เส้นทาง 81 แหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพัฒนาศักยภาพวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมตามรอยพระราชาสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้สู่สากลเป็นประโยชน์แก่ชุมชนและสังคมณศูนย์การเรียนรู้ภูกระเหรี่ยงจังหวัดนครนายกครับ
ต่อจากนั้นนะคะทางคณะได้เดินทางต่อไปยังโครงการเขื่อนขุนด่านปราการชนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนครนายกโดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปตีผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมบรรยายพิเศษในหัวข้อคุณธรรมสู่นวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเสริมทัพหลักสูตรคุณธรรมค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้นนะครับยังมีดร.ดนัยจันเจ้าฉายกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิศูนย์คุณธรรมและประธานมูลนิธิธรรมดีนะครับอัดแน่นความรู้กับกิจกรรมเวิร์กช็อปการสร้างประสบการณ์การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยบอร์ดเกมโดยมีอาจารย์อดุลดาราธรรมนายกสมาคมนักเรียนเก่า AFS ประเทศไทยให้เกียรติเป็นวิทยากรประจำหลักสูตรพร้อม commentator นะครับที่จะร่วมกันปั้นสุดยอดวิทยากรวิถีใหม่ยุค 5G สู่เวทีระดับประเทศครับ โครงการอบรมวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมตามรอยพระราชานี้นะครับสร้างนวัตกรรมเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนจากศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นการเตรียมความพร้อมคนไทยสู่ศตวรรษที่ 21 พัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์อีกทั้งเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการส่งเสริมคุณธรรมซึ่งคาดหวังว่าวิทยากรและปราชญ์ชาวบ้านจะสามารถเข้าใจถึงกระบวนการในการออกแบบกิจกรรมให้ความรู้และสามารถถ่ายทอดศาสตร์พระราชาช่วยสร้างแรงบันดาลใจเกิดพลังเรียนรู้จากประสบการณ์จริงพร้อมกับส่งเสริมคุณธรรมได้แก่พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญูครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมช่วงท้ายนี้นะคะจะส่งท้ายกันด้วยเรื่องราวของม้าเขาบอกว่าการเวลาพิสูจน์ม้าจริงๆไม่เกี่ยวหรอกฉันก็พยายามจะเชื่อมโยงกันแบบเธอคือจะพาไปดูนะคะคือเขามีคลิปหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชายสองคนขี่ม้าแล้วก็ติดไฟแดงอยู่ที่สี่แยกในอำเภอเมืองจังหวัดเลยเนี่ย
อ๋อ <chuckles> อา โอ
เธอแล้วคนก็แซวกันว่าอู้ยุคน้ำมันแพงรถไม่ใช้ละใช้ม้าดีกว่าควบไปกุบกับกุบกับกุบกับแบบนี้
้ อ๋อค่อยเติมหญ้าเติมน้ำให้มันเอา
แล้วคนก็แซวนะบอกว่าเนี่ยไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดใช้ความเร็วตามกฎหมายที่กำหนดหรือเปล่าหมดปัญหาควันดำรุ่นนี้เติมฟางเป็นเชื้อเพลิงนี่
อ๋อเขาก็ติดไฟแดงรอไฟเขียว
พี่กับพี่กับสักตัวไหมล่ะ ขี่เป็นไหมม้า
มันจะดีนะถ้าน้ำมันจะแพงกว่านี้นะครับ เออ
แต่ไม่เห็นโฉมหน้าของคุณพี่เขาเนาะต้องหันมาดูหน่อยว่าหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ เอ๊ะแต่จริงๆถ้าเรามีก็ดีนะเราก็ขี่มาแล้วก็เอามาผูกไว้ที่หน้าออฟฟิศตอนนี้ต้นไม้เยอะเลยนะครับ
ทำเป็นพูดเดี๋ยวให้คุณเพกเนี่ยเขาไปฝึกขี่ม้าก่อนสักวันเราจะดูนะคะว่าเขาขี่มาได้หรือเปล่า
ต้นไม้สวนนงนุชสวยมากตอนนี้ อืม อะคอยดูครับ